ชุมชนมีสุข
ผมมองตรงที่ว่าเราจะมายืนอยู่แบบเดิมๆไม่ได้แล้ว การที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเรายังยังยึดอยู่แต่ ตำราเดิมๆวิธีเดิมๆแบบเดิมๆแล้วไปเรียกร้องให้แพงไปเรียกร้องมาให้คนต้องการเอ้ยมันไม่ใช่ แต่ถ้าเราศึกษาดูว่าตลาดเขาต้องการยังไงคนต้องการยังไง แล้วเราทำแบบนั้นนะ เหมือนอย่างที่ว่าตลาดนำการผลิตนะ เราก็มาผลิตของที่มีอยู่ ให้มันตรงกับความต้องการของตลาด มันก็สามารถทำให้ราคาดีขึ้น
ชุมชนบ้านหลุมทองหลางส่วนใหญ่มีอาชีพหลักคือการทำนา แต่ด้วยปัญหาด้านการตลาด จึงได้มีการจัดตั้งกลุ่มเพื่อส่งเสริมให้มีการปลูกผักเป็นรายได้เสริม โดยยึดหลักการตลาดนำการผลิต เน้นผลิตเป็นผักพื้นบ้าน ซึ่งทุกกระบวนการจะผลิตตามมาตรฐาน จี เอ พี เพราะนอกจากช่วยลดต้นทุนการผลิตแล้ว ยังสามารถจำหน่ายได้ราคาที่สูงขึ้น และสามารถเชื่อมโยงกับบริษัทเอกชน ส่งผลผลิตไปต่างประเทศได้อีกด้วยค่ะ
แต่ตอนนี้ มันเหมือนความต้องการของตลาดก็เยอะขึ้นในด้านในเรื่องของสุขภาพมันมันมันเป็นกระแสมาแล้ว ผมก็ขยายเป็นเครือข่ายเราจะสร้างเป็นเครือข่ายเพราะการเพิ่มพื้นที่เนี่ย เราต้องจ้างแรงงานบางครั้งมันหายากแรงงาน และการควบคุมก็ลำบากต้นทุนมันก็จะสูงขึ้นแต่พอเราสร้างเป็นเครือข่ายเชื่อมโยงไปเรื่อยตอนนี้ก็มีถ้าต่างอำเภอก็มีอำเภอบางปะหันอำเภอบางบานอำเภอเสนา ต่างจังหวัดก็ยังจะมีช่วงตอนนี้นครสวรรค์ก่อนโควิดเราเราทำอยู่ในนครสวรรค์คนรวบรวมก็ได้โลละห้าบาทบางชนิดยี่สิบห้าบาทสมาชิกก็ได้ไปยี่สิบบาทต่อกิโล จุดรวบรวมบริหารจัดการทุกอย่างเลยก็ได้โลละห้าบาทเราก็ประมาณสิบตันได้ต่อเดือนหลายๆชนิดผักรวมกันนะ
ทางชุมชนมีความเข้มแข็งตั้งแต่ตัวของทางผู้นำนะครับ ที่สามารถรวมกลุ่มได้อย่างมีความเข้มแข็ง ประกอบกับทางลูกกลุ่มก็มีความตั้งใจที่จะร่วมกันปลูกผักปลอดสารพิษ ให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี ซึ่งตัวนี้สามารถนำส่งออกไปที่ต่างประเทศนะครับ ไปถึงทางยุโรป ซึ่งเป็นตลาดที่รองรับการปลูกของทางกลุ่มอยู่นะครับ ทางธกสได้เข้ามาสนับสนุนเงินทุนนะครับ ให้กับทางกลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษนะครับ แล้วก็สนับสนุนการเพิ่มให้ความรู้กับทางกลุ่ม แล้วก็ ช่วยหาช่องทางการตลาดเพิ่มเติมให้กับทางกลุ่มด้วยครับ ก็เป็นสุขภาพนะครับ ของผู้ผลิตเองนะครับ ที่จะลดการใช้สารเคมี และก็สุขภาพของผู้บริโภคนะครับ สอง มูลค่าของผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารพิษเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มจาก ผลผลิตปกติอยู่แล้วนะครับ สาม มีตลาดรองรับแน่นอนครับ ทำให้มีรายได้ที่แน่นอนนะครับ ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง แล้วก็เศรษฐกิจก็จะดีขึ้น
สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร